สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
นะฮะอ่ะวันนี้เรื่องจากเมล
หนูบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดเรื่องจากแบงค์มันสั้นไม่เกี่ยวกับหนูเลยนะ เพราะว่าเราแยกกันคัดเรื่องเอง
อ่า
อืม
เองอะเทรนน้อง
<laughs>
เดี๋ยวก็เทรนน้อง
เดี๋ยวลองฟังดูพรุ่งนี้แล้วกัน
อ่า อ่าอ่า
ดูหน้ามันยิ้ม
<laughs> เดี๋ยวรอดู skill แบงค์นะ
ค่ะ
เออ
อันนี้เขาโดน brief มาว่าให้เอามาเล่าด้วยห้ามอ่านด้วยหนูบอกเชิญเลย
ครับ เอ้ยมันต้องอย่างนั้น
<laughs> อืม
มันต้องอย่างนั้นอ่ะเชิญฮะวันนี้เมลเป็นยังไง
ค่ะ วันนี้เป็นเรื่องจากน้องแหม่มนะคะ น้องแหม่มเนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ อืม
แล้วก็เรื่องที่จะเล่าเนี้ยมันมีรูปด้วย แต่หนูส่งรูปมาให้พี่ดูแล้ว แล้วก็มันจะมีรูปบางส่วนที่มันสามารถเอาขึ้นจอได้
อืม
ซึ่งมันก็เป็นความผิดปกติของตัวหนังเหมือนกัน
เออแบงค์เตรียมแล้วฮะเตรียมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันไหนที่เอาขึ้นได้เอาขึ้นถ้าเอาขึ้นไม่ได้ไม่เอาขึ้นนะ
เดี๋ยวยังไงก็ค่อยดูใช่ค่ะ ขอเป็นส่วนของตัวหนังดีกว่า เพราะว่าภาพของบุคคลในรูปไม่ขึ้นดีกว่าเนาะ
คือไม่รู้ไงรูปเป็นยังไงอ่ะรูปอยู่
ก็เป็นรูปบุคคลธรรมดาใช่ค่ะ
ในกลุ่มใช่ไหม โอเคเล่าไปก่อน
โอเค เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวของแหม่มหนูจะแทนตัวเองว่าหนูเป็นแหม่มนะ
อืม ครับ
บ้านของแหม่มอะค่ะอยู่ในอำเภอเมือง แล้วก็ขออนุญาตแนะนำบุคคลในเรื่องก่อน คือแหม่มมาย้ายมาอยู่กับคุณแม่ที่เชียงใหม่ได้15ปีแล้วค่ะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่มีแฟนใหม่เป็นชาวเบลเยียม
ครับ
ซึ่งก็คือพ่อเลี้ยงเนี่ยแหละ แกเป็นคนที่ใจดีมากค่ะ ขี้เล่นแล้วก็พูดภาษาไทยได้คล่องมาก
อืม
แกอยู่ไทยมา30กว่าปีละ และแหม่มมาอยู่กับแกตั้งแต่อายุประมาณ 8-9 ขวบ
ครับ
ซึ่งพ่อเลี้ยงเนี่ยจะมีโรคประจำตัวก็คือเป็นมะเร็งกับเบาหวาน
อืม
ในตอนนั้นเนี่ยแหม่มต้องคอยจัดยาให้แกทุกๆเดือนค่ะ ขอเรียกพ่อเลี้ยงว่าป๊านะคะ
อืม
คือป๊าเนี่ยจะมีโรคประจำตัว แต่ว่าป๊าก็ไม่งดเหล้ากับบุหรี่ เรียกว่าทั้งกินทั้งสูบทุกวันพี่
ครับ
แต่ไม่ได้กินจนเมาเป็นคนขี้เมานะคะ แล้วก็ยังกินยาตัวนอกที่ไม่ใช่ของไทยทุกวันไม่เคยขาดด้วย
อืม
แกจะเช็คเลือดทุกวัน แล้วก็เขียนบันทึกลงสมุดว่าค่าเลือดแต่ละวันเท่าไหร่
ครับ
แม่เคยขอให้ป๊างดเหล้ากับบุหรี่ ป๊าแกให้เหตุผลว่าป๊ารู้ตัวว่าป๊าจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วนะ
อืม
มันเป็นความสุขของป๊าอย่าห้ามป๊าเลย หลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็เลยไม่เคยห้ามป๊าอีกเลยค่ะ
ครับ
แล้วป๊าเนี่ยชอบให้แหม่มไปส่งร้านที่อยู่ในตลาด ซึ่งก็คือไปเพื่อจะไปนั่งกินเหล้า เป็นเหล้าแบบที่ขายเป็นแก้วแก้วแก้วละ30กว่าบาทอะค่ะ
อืมอืม
ป๊าชอบพูดกับแหม่มว่าป๊าจะอยู่ได้อีกแค่ 2-3 ปี
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแหม่มอายุ 16-17 ละ แรกๆที่ป๊าพูดแบบนี้แหม่มก็ร้องไห้เสียใจค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าป๊าแกไม่ได้พูดครั้งเดียวไง
อืม
แกพูดบ่อยเหมือนให้เราทำใจไว้ ป๊าบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ แกพูดจนแหม่มเริ่มทำใจได้
ครับ
พอมาถึงปี 2560 ตอนนั้นเนี่ยแหม่มอายุ 22 ปีแล้ว ป๊ามีอาการทรุดลงหนักมากพี่แบบไม่เคยเป็นมาก่อนไม่มีแรงเหนื่อยง่ายตาเริ่มมองไม่เห็นแล้วค่ะเพราะว่าเบาหวานขึ้นตา
อืม ครับ
ป๊าจะชอบหงุดหงิดเวลาที่ทำอะไรไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนซึ่งปกติเนี่ยป๊าแกจะชอบอ่านหนังสือดูทีวีเล่นคอมและบางทีก็จะพูดว่าตัวเองเป็นภาระเหมือนน้อยใจตัวเองอะพี่
อืม
แต่แหม่มกับแม่ก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นภาระนะคะ
ครับ
ป๊ามีเพื่อนเป็นหมอที่เป็นฝรั่งเหมือนกันเขาแนะนำให้ป๊าไปรักษาตัวในโรงพยาบาล
อืม
ป๊าก็ยอมไปพอตรวจเสร็จหมอก็บอกว่าเส้นเลือดหัวใจตีบต้องทำบอลลูนหัวใจค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยให้ป๊าพักอยู่ในห้องพิเศษที่อยู่ใกล้กับหมอแล้วก็พยาบาลแกอยู่อย่างนั้นแหละจนผ่านไปได้1 อาทิตย์มันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยพี่เรื่องการทำรักษาค่ะป๊าก็เลยโวยวายว่าแกจะกลับบ้านแล้วก็มารู้ทีหลังว่าหมอที่จะรักษาป๊าเนี่ยไม่อยู่ไปต่างประเทศต้องรออีก2
ครับ
อาทิตย์แกก็เลยทำเรื่องออกจากบ้านมาอยู่ตามปกติซึ่งช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่แหม่มกับแม่รู้สึกหดหู่มากค่ะเพราะว่าอยากให้ป๊ารักษาตัวแต่ป๊าไม่ยอมไปโรงพยาบาลไหนอีกเลย
อืม
จนมีวันหนึ่งป๊าขอแม่ออกไปข้างนอกบอกแม่ว่าจะไปนั่งกินเหล้าตรงตลาดแบบปกติที่ป๊าแกชอบไป
ครับ
แต่วันนั้นเนี่ยป๊าไม่ให้แหม่มไปด้วยค่ะบอกว่าจะไปคนเดียว ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยแม่จะดูแลป๊ามากเป็นพิเศษเพราะว่าแกเคยล้มในห้องน้ำชั้นล่างและเป็นช่วงที่ทุกคนหลับอยู่ชั้นบนกันหมดซึ่งตอนนั้นเนี่ยป๊าอายุ70 ปีแล้วพี่ทำให้ลุกไม่ไหวและแกเป็นคนที่ค่อนข้างตัวสูงใหญ่ค่ะไม่อ้วนแต่ลงพุง
อืม
และแกก็ไม่กล้าลุกเองด้วยเพราะกลัวกระดูกจะหักป๊าถึงขั้นระบายกับแม่ว่าไม่อยากเป็นภาระของแม่กับแม่อีกแล้วนะ ที่ต่างประเทศจะมียาที่กินแล้วหลับตายไปเลยไม่ทรมานป๊าเขาสั่งมานะพี่แต่ทางบริษัทขนส่งก็โทรมาแจ้งว่าเขาไม่สามารถนำส่งให้ได้นะ
อืม ครับ
มันต้องตีกลับเพราะว่าต้องเป็นหมอเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์สั่งยาประเภทนี้ค่ะ สุดท้ายแกก็เลยตัดสินใจไปรักษาตัวที่เบลเยียมหลังจากนั้นเนี่ยแกไม่ได้กลับไปที่นั่นนานหลายปีซึ่งป๊าแกจะมีหมอประจำตัว
ครับ
ตอนนั้นน่ะแหม่มกับแม่ก็ดีใจมากเพราะว่าเราหวังว่าป๊าอาการจะดีขึ้น
อืม
และป๊าก็เดินทางกลับไปเมื่อวันที่10 ตุลาคม 2560 แหม่มยังจำวันนั้นได้ดีว่าตอนที่ไปส่งป๊าที่สนามบินน่ะป๊ามีหน้าตาที่แจ่มใสยิ้มตลอด
ครับ
เชื่อไหมคะว่าพอป๊าถึงเบลเยียมปั๊บอาการต่างๆของป๊าดีขึ้นอย่างผิดปกติ
อืม
ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนตอนอยู่ที่ไทยค่ะ
ครับ
เพื่อนๆญาติๆก็มาเยี่ยมมาหาแล้วก็มาทานอาหารกันแล้วก็ป๊าจะสกายมาเล่าให้เราฟังอย่างมีความสุขเลยว่าเขาอยู่ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
อืม
ทำให้แหม่มกับแม่มีความสุขตามป๊าไปด้วย
ครับ
จนถึงวันที่2 พฤศจิกายป๊าก็สกายมาคุยด้วยทุกวันเหมือนเดิมป๊าบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยคือวันที่3ค่ะพี่สะใภ้ที่อยู่ที่ฝรั่งเศสใต้จะมากินข้าวด้วย
อืม
บ้านของป๊าอยู่ที่เมืองบรัสเซลส์ค่ะเป็นเมืองหลวงของเบลเยียมนะพี่
ครับ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่สะใภ้เขาเลิกกับพี่ชายป๊าไปแล้วค่ะแต่พี่สะใภ้ของป๊าเนี่ยเป็นคนดีแกก็เลยยังติดต่อกันอยู่
อืม
จนถึงวันที่3เนี่ยวันนั้นมันเป็นวันลอยกระทงพระจันทร์เต็มดวงแหม่มก็ออกไปเที่ยวงานลอยกระทงส่วนแม่ก็ปล่อยโคมอยู่ที่บ้าน
ครับ
หลังจากเที่ยวงานลอยกระทงเสร็จแหม่มก็ไปดูหนังต่อซึ่งกว่าจะจบก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง
อืม
หลังออกจากโรงหนังแหม่มก็เห็นแม่ส่งข้อความมาเมื่อประมาณ1 ชั่วโมงที่แล้ว
ครับ
พอเปิดดูปุ๊บมันเป็นรูปป๊าหลับอะค่ะแต่ถูกห่อด้วยผ้าสีขาว
อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกใจคอไม่ดีมากๆก็เลยรีบโทรไปหาแม่ว่ารูปที่ส่งมาเนี้ยคืออะไร
ครับ
เกิดอะไรขึ้นแม่ก็บอกว่าป๊าเสียแล้วให้กลับมาคุยที่บ้าน พอถึงบ้านปุ๊บแม่ก็บอกว่าทุกทีอะเวลา1 ทุ่ม 1 ทุ่มของบ้านเรานะคะ
อืม
ป๊าจะต้องโทรมาซึ่งแม่ก็รอเพราะคิดว่าป๊าอาจจะไปกินอาหารข้างนอกกับพี่สะใภ้
ครับ
คุยกันยาวตามภาษาคนไม่ได้เจอกันมานานค่ะจนพอถึงเวลาประมาณ 4-5 ทุ่มแกก็ยังไม่โทรมา ด้วยความที่แม่เป็นห่วงอะพี่ก็เลยโทรไปหาป๊า
อืม
แต่ไม่มีใครรับสายค่ะจนในที่สุดหลานสาวป๊ารับสายด้วยเสียงที่สั่นมาก
อืม
แม่ถามว่าแล้วป๊าล่ะแม่จะคุยกับป๊าหลานสาวบอกว่าป๊าหลับอยู่
อืม
แต่เสียงอะมันสั่นเหมือนคนร้องไห้อะพี่
ครับ
แม่เขาก็เลยไม่เชื่อค่ะขอให้เปิดกล้องพี่สะใภ้ก็เลยเป็นคนมาคุยเองแล้วก็เปิดกล้อง ตอนนั้นเนี่ยหน้าของพี่สะใภ้ร้องไห้ตาบวมหน้าแดงมาก
อืม
หลานสาวก็ด้วยพี่สะใภ้เปิดกล้องให้แม่ดูบรรยากาศในบ้านปรากฏว่ามันมีคนเต็มบ้านไปหมดเลยแล้วก็มีผ้าห่ออะไรสักอย่างในลักษณะที่นอนยาวอยู่กับพื้นนะคะ
อืม
แม่เริ่มเก็บอาการไม่ค่อยอยู่แม่บอกว่าแม่ไม่เชื่อว่านั่นคือป๊า พี่สะใภ้ก็เลยไปเปิดผ้านั้นให้แม่ดู
อืม
แล้วก็จริงเห็นว่าในห่อผ้าสีขาวคือป๊าจริงๆค่ะ
ครับ
แม่เขาก็เลยแคปรูปป๊าไว้แล้วก็ส่งมาให้แหม่มนั่นแหละพี่สะใภ้เล่าว่าตอนนั้นเนี่ยถึงเวลานัดกับป๊าก็เลยมาเคาะประตูเคาะอยู่นานไม่มีเสียงตอบรับ
อืม
ก็เลยโทรเรียกให้หลานสาวของป๊ามาเปิดให้
ครับ
พอเข้ามาก็เห็นป๊านั่งหลับอยู่ที่โซฟาค่ะพี่ทีวีเปิดอยู่แต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆพี่สะใภ้ก็ตกใจมากเพราะว่าป๊าเสียแล้ว
อืม
แม่ก็เล่าอีกว่าแม่รู้สึกใจหายตั้งแต่ตอนปล่อยโคมแล้วเพราะว่าปกติแม่จะปล่อยคนเดียวใบเล็กๆทุกปี
ครับ
แต่ปีนี้อยู่ๆไฟก็ลุกวาบไหม้โคมที่ลอยอยู่จนหมดค่ะ
อืม
แต่แม่ก็ไม่ได้โทรหาแหม่มเพราะไม่อยากให้แหม่มหมดสนุก พอแหม่มมาคิดอีกที 1-2 วันก่อนที่ป๊าจะเสีย แหม่มกับแม่ทำให้ป๊าหายห่วงเรื่องเงินไปแล้วเพราะแหม่มพาแม่ไปธนาคาร
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยพอเล่าให้ป๊าฟังปุ๊บว่าเราจัดการเรื่องเงินเรื่องอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วป๊าก็ดีใจที่แหม่มสามารถทำเรื่องแบบนี้เองได้ตัดสินใจเองได้เพราะปกติเนี่ยป๊าจะเป็นคนจัดการทุกอย่างหมด
อืม อืม ครับ
หลังจากเสร็จสิ้นงานศพป๊าค่ะในวันเผาแหม่มกับแม่ก็ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยการสกายป์ค่ะ ป๊าเลือกให้เผาไม่ฝัง
อืม
แล้วให้ทางญาติส่งกระดูกป๊ามาให้แม่
ครับ
ผ่านไปหลายวันก็มีคนโทรมาแจ้งว่ากระดูกอะที่ส่งจากเบลเยียมมาถึงไทยแล้วนะ
อืม
ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพแล้วต้องไปประกอบพิธีอะไรสักอย่างก่อน
อืม
เพราะว่าตอนส่งมาเนี่ยเขาระบุมาตรงๆเลยว่ามันเป็นของอะไร
อืม
แต่ต้องบอกก่อนว่าแหม่มกับแม่ไม่ได้เศร้าเสียใจฟูมฟายนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าป๊าชอบพูดเรื่องนี้บ่อยๆทำให้แบบมันทำใจได้แล้วอะพี่
อืมอืม
และหลังจากนั้นแหม่มก็ได้ไปดูหนังกับเพื่อนเรื่อง Murder on the Orient Express
อืม
เป็นแนวสืบสวนการฆาตกรรมบนรถไฟค่ะ
ครับ
แหม่มก็พูดเล่นก่อนออกจากบ้านว่าไปดูหนังด้วยกันก็ได้นะป๊า
อืม
ปรากฏว่าตอนซื้อตั๋ว
อืม
ออกมา3ใบพี่แต่เราดูกันแค่2คน
อืม เออ
แล้วใบที่เกินมามันว่างเปล่าไม่มีตัวเลขอะไรเลย
เฮ้ย
ใช่
เออ
แหม่มก็ยังแอบคิดนะว่ามันบังเอิญหรือเปล่าเครื่องอาจจะรวนแต่ก็บังเอิญอีกที่นักแสดงในเรื่องคนที่เป็นนักสืบบอกว่าเขาเป็นคนเบลเยียม
เออ เออ เออ
ก็ไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรืออะไรนะคะแต่หลังจากประสบการณ์ที่ดูหนังมาตลอดของแหม่มมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไง
เออ ครับ
อันนี้มันคือภาพตั๋วหนังที่ออกมา3ใบพี่ซึ่งไม่มีตัวเลขอยู่1ใบ
เออ เออนะฮะอันนี้คือ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโรงหนังนะ
ค่ะ
โรงหนังนี่ไม่มีผีไม่มีอะไรนะแต่ปรากฏว่าเอ้ยอันเนี้ยแปลกจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของ
ค่ะ
อุปกรณ์เดี๋ยวนี้การซื้อตั๋วเนี่ยเราซื้อแบบอัตโนมัติซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
นะครับมันอาจจะปริ้นผิดออกมาก็ได้ไง
ก็เป็นไปได้
เออแต่ ด้วยจังหวะด้วยเวลาด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณแหม่มอ่ะ
ค่ะ
พอมาดูหนังปุ๊บเฮ้ยจังหวะตั๋วมันปริ้นเกินมา3ใบเนี่ย มันก็น่าคิดไง
ใช่ค่ะ
เออแล้วมันไม่มีตัวหนังสืออะไรโอเคมันเป็นความผิดพลาดแหละแต่จังหวะมันได้
ค่ะ
เออ
แล้วพอดูหนังจบปุ๊บกลับบ้านก็ไปเล่าให้แม่ฟัง
ครับ ครับ
แม่ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าในคืนที่เขาส่งกระดูกมาถึงไทยคือช่วงเวลาก่อนที่เขาจะโทรมาแจ้งแม่ตอนเช้าอะค่ะ
อืม ครับ
แม่บอกว่าได้ยินเสียงป๊าตะโกนเรียกชื่อแม่ดังมากจากข้างล่าง
อืม
เสียงดังฟังชัดเลยแล้วด้วยความที่เคยชินแม่ก็เลยสะดุ้งตื่นแล้วเปิดประตูห้องนอนจากชั้นบน
ครับ
ออกมาขานรับว่าเจ้าแบบคนเหนือพี่แต่แม่ก็ลืมว่าบ้านมันมืดสนิทแล้วพ่อก็เสียไปแล้ว
อืม ครับ
เขาก็ลืมตัวทำแบบนั้นไปแล้วนี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่เขาจะต้องไปรับกระดูกค่ะ
อืม
ปกติเนี่ยป๊าจะเป็นคนที่นอนดึกที่สุดแต่แม่บอกว่าแม่ไม่ได้รู้สึกกลัวเลยนะเพราะว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยที่กระดูกป๊ามาถึงไทยเพื่อนป๊าก็มาแสดงความเสียใจกับแหม่มและแม่ที่บ้าน
ครับ ครับ อืม
แล้วก็นั่งคุยกันปกติ สักพักแหม่มก็ได้กลิ่นปัสสาวะโชยมาซึ่งเป็นกลิ่นประจำตัวป๊าค่ะเพราะว่าป๊าเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะด้วยต้องต่อท่อแล้วก็จะมีถุงสำหรับใส่ปัสสาวะติดอยู่ที่ข้างขา
ครับ อืม ครับ
มันจะมีบ้างแหละที่ได้กลิ่นปัสสาวะอะค่ะพอเพื่อนป๊ากลับไปแล้วแม่ก็บอกแหม่มว่าแกก็ได้กลิ่นเหมือนกันนะเหมือนกันเลยแล้วก็จะเป็นแบบนี้บ่อยๆบางทีก็เป็นกลิ่นน้ำหอมหรือดอกไม้ที่ป๊าแกชอบ
อืม ครับ
และแหม่มก็ยังนึกขึ้นได้อีกว่าก่อนเหตุการณ์ที่ป๊าจะเสียเมื่อปีก่อนนะคะแหม่มไปดูดวงที่หนึ่งในเชียงใหม่ แหม่มถามหมอดูเรื่องสุขภาพของป๊าว่ามันเป็นยังไง
อืม
แล้วก็ถามว่าป๊าจะอยู่ทันแหม่มเรียนจบไหม
ครับ
หมอดูบอกว่าไม่ทันใกล้เวลาของป๊าแล้วแล้วก็ขอวันเดือนปีเกิดของป๊าค่ะป๊าเกิดปีจอ
อืม
แล้วเหมือนว่าจะเป็นปีชงของป๊าด้วย
ครับ
หมอดูบอกว่าอยู่ได้ไม่เกินปีจออยู่ได้แค่นั้นแหละ
อืม
และดวงของป๊าก็จะไม่ได้เสียที่เมืองไทยด้วยค่ะ
ครับ
จะไปเสียที่บ้านเกิดของเขา ซึ่งแหม่มเนี่ยก็ลืมเรื่องนี้ไปสนิทเลยเพิ่งมานึกขึ้นได้นี่อาจจะเป็นคำตอบ ที่ว่าทำไมป๊าถึงไปที่นู่นแล้วก็สดใสร่าเริงกระปี้กระเป๋า
อืม ครับ
เพราะว่าเขาเคยเห็นหลายคนอะที่ใกล้เสียแล้วแบบจากที่นอนสมแต่พอได้แป๊บหนึ่งกับ
อืม
สดใสร่าเริงเหมือนคนที่หายดีอะค่ะ
อืม
พอหลังจากเหตุการณ์นี้จบปุ๊บแหม่มกับแม่ก็ย้ายไปอยู่บ้านอีกหลัง
ครับ
เพราะว่าบ้านหลังนี้มันใหญ่เกินไปค่ะตอนเก็บของแหม่มก็เจอใบสั่งเสียของป๊าที่มีข้อความถึงแหม่มว่า
อืม
ขอโทษด้วยที่ต้องจากแหม่มไปแบบนี้
ครับ
ด้วยปัญหาสุขภาพที่แย่ของป๊า
อืม
นั่นจึงเป็นทางออกเดียวและยังบอกอีกว่าผมอยากให้คุณรู้ว่าผมรักคุณ
อา
และคุณก็เป็นลูกเลี้ยงที่ดีมาก
ครับ
แล้วก็บอกให้แหม่มดูแลแม่ด้วยเพราะแม่เป็นผู้หญิงที่มหัศจรรย์
อืม
และลงลายมือป๊าไว้ว่าป๊าป๊าค่ะคือตามรูปนี้เลย
อา อา ครับ
แล้วก็ในตอนที่เก็บบ้านอยู่ก็ไปเจอกระเป๋าผ้าของแก
อืม
ที่แกชอบใส่ของเวลาไปนั่งกินเหล้าที่ตลาดในกระเป๋านั้นมีเชือกเส้นใหญ่สีเขียวอยู่ม้วนหนึ่ง
ครับ
แม่ก็นึกขึ้นได้ทันทีเลยว่ามันคือวันที่ป๊าขอออกไปนั่งกินเหล้าคนเดียวและไม่ให้แหม่มไปด้วยคือครั้งสุดท้ายอะค่ะ
อา
ป๊าแกแอบไปซื้อเชือกมาเพราะว่าในวันนั้นแกถามหาเชือกกับพี่แม่บ้าน
ๆครับ
แต่พี่แม่บ้านบอกว่าไม่มีและพี่แม่บ้านก็มาเล่าให้แม่ฟังซึ่งแม่บอกว่าให้เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเพราะป๊าแกตั้งใจจะฆ่าตัวตายไง
อืมๆ
ปัจจุบันบ้านหลังนี้ก็ขายไปแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็คนที่ซื้อก็รู้เรื่องด้วยว่าเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างแล้วก็ป๊าก็เสียไป
ครับ
แล้วก็บ้านหลังนี้ป๊าเป็นคนออกแบบด้วยนะคะ
อา
บ้านที่คุณแหม่มย้ายไปเนี่ยก็อยู่ห่างจากบ้านหลังเก่า2หลัง
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเขามีส่งคลิปเหตุการณ์ในงานศพป๊ามาด้วย
อืมอืมเออ นะครับก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัวแหละคุณผู้ชมผู้ฟังครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของลางสังหรณ์เป็นเรื่องของความผูกพันเป็นเรื่องของความรัก
ค่ะ
อะไรพวกนี้ นะครับก็ อย่างที่เราพูดกันหลายครั้งนะ การที่เราจะ กตัญญูนะครับรักคุณพ่อคุณแม่เรา ถ้าท่านยังอยู่
ค่ะ
รักให้มากๆดูแลท่านให้เยอะๆนะครับอย่ามาคิดแบบ อันนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้นะกำลังจะบอกว่าถ้าเรามีพ่อแม่
ค่ะ
เราดูแลท่านเยอะๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอท่านไม่อยู่กับเราเราจะมานั่งโอ้อันนั้นยังไม่ได้ทำให้เลยโอ้ว่าจะทำอันนี้ให้โอ้ยังไม่ได้ทำเลยไม่มีโอกาสแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ได้แต่ไปเคาะโลงบอก
ค่ะ
ท่านไม่ได้ยินนะเรื่องพวกนี้นะ
ค่ะ แล้วก็เห็นหลายเคสเลยสำหรับการให้กำลังใจคนป่วยการดูแลคนป่วยอย่าไปหงุดหงิดท่านนะอย่าไปแบบโอ๊ยทำไมท่านขี้หงุดหงิดท่านแบบบ่นจังหรือท่านแบบเวลาท่านป่วยท่านสุขภาพท่านอะมันไม่ดีอยู่แล้วแล้วท่านก็แบบไม่สบายตัวอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
ท่านอาจจะแสดงอาการที่เราไม่ชอบไม่พอใจออกมา
อืม
เราต้องรับให้ได้แล้วเราก็คิดถึงว่าตอนเด็กๆท่านยังไม่เคยหงุดหงิดหรือว่ารำคาญเราเลย
อืม อ่า
อืม
นะฮะเราตอนเด็กๆเราเกิดขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับโทษนะฮะทั้งปัสสาวะอุจจาระละแตกอะไรเขาก็
ค่ะ อ้วกด้วยอะไรอย่างนี้
ดูแลเราหมดแหละนะครับก็ดูแลท่านไป
อืม ค่ะ
นะอย่าทิ้งนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเรื่องนี้สำคัญมากนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่าวที่เห็นเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
เดี๋ยวลูกทิ้งพ่อลูกทิ้งแม่แม่ทิ้งลูกทิ้งอะไรก็ไม่รู้แบบ
อืม
ยุคสมัยไง
อืมค่ะ
ยุคสมัยแล้วก็เรื่องของความพร้อมด้วย
ค่ะ
นะครับอ่ะนั่นคือเรื่องจากเมลฮะที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามาที่ theghostradio@gmail.com